สวัสดีครับ Mr. Tom Channel นะครับ วันนี้ก็หลังจากไปเดินตลาด เช้าสัตหีบมาก็ได้ไก่บ้านมาแล้วก็ใบยี่หร่า กับพริกแกงนะครับ ตอนนี้แม่กำลังทำอะไรฮะเนี่ย
ร
ต้องรวนก่อนนะ
วนก่อนใส่เกลือนิดนึง
เอาเกลือใส่ลงไปนะครับ
กันคาว
อันนี้เป็นไก่บ้านครึ่งตัวนะฮะเพราะเดี๋ยวเหลืออีกครึ่งตัวเดี๋ยวเอาไว้ นึ่ง ก็รวนก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ใบยี่หร่า ครับ เดี๋ยวรวนเสร็จเดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อนะครับ
มันก็เอามาพักไว้
เอามาพักไว้เพื่ออะไรแม่
เพื่อจะผัดพริกแกง
อ๋อ
ผัด พริกแกง ใส่น้ำมันใส่ น้ำมันทอดไก่นี่นะ
เอาน้ำมันใส่ลงไป
พอประมาณ
อันนี้ก็เป็นที่น้ำมันที่ทอดไก่มาก่อนด้วย แต่จริงๆแล้วไม่จำเป็นอะไรก็ได้นะฮะ เป็นน้ำมันพืชก็ได้
ที่ก็มี
แล้วก็เอาพริกแกงที่เราเตรียมมาเนี่ยฮะ
เจ้าอร่อยนะเนี่ย
ลงไปนะ
เอาเผ็ดจัดไหมไม่ ไม่ต้องเผ็ดมากเพราะว่าใบยี่หร่ามันเผ็ดอยู่แล้ว
ใช่ แล้วต้อง
มันมีกลิ่นหอม
ให้มันมีกลิ่นหอมก่อน
สักพักหนึ่งให้เข้ากัน
นี่ก็ไก่ที่เราเอามา
พักไว้
พักไว้นะครับ โอ้โห สีน่ากิน ไก่เมื่อเช้าโล7มันกิโลเท่าไหร่แม่
200 โลละ130 บาท
โลละ130แล้วก็มีพวกเครื่องในนะฮะ อยู่ข้างในด้วย ผมก็ใส่เครื่องในไปด้วยนะครับ
กึ๋นจ้ะ ผัดพริกแกงให้หอม หลังจากนั้นเราก็เอาไก่ใส่ลงไป
เอาไก่ใส่ลงไปนะฮะ
น้ำไม่ต้องเอาเพราะว่าเดี๋ยวมันเค็ม
แล้วก็ผัดต่อ
เอาให้เข้ากัน
โอ้ยเริ่มจามแล้ว นะมาแล้วนะครับ อันนี้ใช้ไฟยังไงฮะ
ไฟแรงเลยมันจะได้ไม่คาว
อืม
หลังจากนั้นก็เบาให้เหลือไฟปานกลาง
แล้วก็
ใส่น้ำลงไปนิดนึง
ใส่น้ำหน่อยนึง
ก็ ใส่ผงปรุงรส น้ำตาล
อันนี้ น้ำอะไรนะฮะ
ผงปรุงรส
ก็คือไอ้ชูรสนั่นแหละนะครับ <laughs> ชื่อจริงเขาก็ชูรสนั่นแหละนะฮะ
อูมามิอูมามิ
ออกทีวีก็ว่าอะไรนะ
อูมามิ น้ำตาลหน่อยหนึ่ง
ผงปรุงรสอันนี้ก็ใส่น้ำตาลไปนะครับ
เดี๋ยวจะให้ชิม ว่ารสชาติจะเป็นยังไง เค็มหรือยังอะไรหรือยัง มันเข้ากันก่อน เดี๋ยวค่อยใส่ใบยี่หร่าทีหลัง
อ๋อ
ตรงไหนที่มันเป็นเนื้อๆหน่อย ลองชิมนะ ขาดอะไร
นะ
น้ำปลาหน่อยไหม
อืม น้ำปลาไม่ต้องแล้วแม่โอเคแล้วฮะ
โอเคก็ ใบยี่หร่าใส่ลงไปแล้วก็ยกลง ใบ
อือหือ
ยี่หร่านี่เยอะไปเปล่าเนี่ย
ได้อูมามิไปใส่ไปเลยครับแม่ ลองดู
มันจะเผ็ดหน่อยนะใบยี่หร่าใส่เยอะน่ะ
โตแล้วกินเผ็ดได้
อ๋อหมา จะคลุกเคล้าโอ้
โอ้แล้วไม่เหนียวด้วยนะครับ กำลังดีเลยไก่ไม่เหนียว
เพราะเราต้องรวนก่อนที่เราจะทำ ให้ไก่มีรสชาติอร่อย เดี๋ยวเอาจานใหญ่อะต้องจานสีขาวอะวางบนโต๊ะ ก็ถ่ายบนโต๊ะอีกทีนึง น่ากินมาก
เดี๋ยวรอตอนใส่จานเลยนะกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เมื่อกี้ชิมไปแล้วล่ะ แต่ยังไม่ได้ชิมตอนที่ว่า ใส่ใบยี่หร่านะครับ เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะครับ เดี๋ยวชิมนะครับ อร่อยมากครับลองไปทำกินกันดูนะครับ ไก่บ้านผัดพริกแกงใบยี่หร่า นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ